เกี่ยวลงทุนนะ
สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี สุขุสุขคนพี่น้องเนาะสุบองสุบอลพี่น้องเอ้ยสบายดี ยามสวยๆพี่น้องเอ้ยสบายดีตะเนาะ
สบายดี
สบายดี สบายดีปะลุง
สบายดีปะลุง
เออได้ทงหยังเนี่ยนะ
ท้องหอย
ทงหอย โอ้คือเก่งแท้นี่นะ
ท่านลงเอยกัน
ยังหาเก็บหอยอยู่พี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อพี่น้องสบายดีสวยยามสวยๆพี่น้องเอ้ยหังก็ได้ให้หนึง เกี่ยวบ่ไปบ่มาพี่น้องเอ้ยคือว่าเขาขี้ไล่ๆเลือกหญ้า แต่นี่หาเที่ยงสิบ่แล้วว่าสามให้นี่
ถึงให้คนละให้บ่
อ่าถึงปุละให้ซะ สามคนสามให้ สบายดีสบายดี
สวัสดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องนางเอกมาเกี่ยวข้าวซอยอัน อ้ายเพิ่นกับเอื้อยเพิ่นอีกแล้วมื้อนี้พี่น้อง
โอ้ย
อ่าเธอพี่น้องเอ้ย
สวัสดี
สบายดี
นายนางเอกมาซอยเกี่ยวข้าวมื้อนี้ ถามไทยเป็นอย่างไรสบายดีบ่บ่ได้เห็นกันสองสามมื้อ
สบายดีอยู่
เดี๋ยวแสบนอนรับ
แต่นอนหลับ
บ่ต้องอิหยังมากมายเนาะ
อ่า
นี่นั่นเลยพี่น้องเอ้ย หาต้องมูฟออนจาก ให้ได้นะมูฟออนมูฟออนเนี่ย <laughs> ยังก็จะว่านะ มูฟออน ก็จะว่าเนี่ยนะมูฟออนเขาก็บ่เข้าใจกัน
มาหมดเลย
ว่าง่าย ให้ลืมว่าซั่นซะ เออให้ลืมตัวเก่านะ
มุกออนนะ
เออมูฟออนออกจากอันเออ
อืมนั่นบ่
ประมาณนี้แหละ
ถามเธอต้องมุกออนนะ
เออเธอต้องมูฟออนออกนะ
โดย
อืมเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยนะคำ
บ่ต้องคิดถึงอดีตเนาะ
แม่นผ่านมาแล้วคือผ่านไป นั่นแหละพี่น้องเอ้ย ต้องอิหยังหลาย
คิดซะว่า
นางเอกมิแต่นางเอกมื้อนี้พระเอก
พระเอก
บ่ท่านแสดงโต
พระเอกยังบ่มาพี่น้องเอ้ยเท้าผ้าแดง คือเท้าพังคีแหล้ว
เขาฟังขี้กำลัง จำศีลอยู่พื้นหน้าพี่น้อง
เออ <laughs> ยังว่าออกแต่ทำ
อ่า
อืม หอยลืมเอาควายเขาคอกแล้วได้เขารักเขาอันนี้เลยมันแดดแล้วมันจะ หากมาแต่นั่งไอพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
ฟังขี้ฟังขี้ยังบ่มาเห็น
แม่น บางขี้ก็ยังบ่เห็นผ้าแดงก็ยังบ่มา
บางที่ข้าเกี่ยวเขา
แม่นค่าเกี่ยวเขาค่าหื้อเขาแล้ว
บางที่ว่าอยากไปอยู่นะ
อืม
ฮะ
บางที่ว่าอยากมาอยู่บางที่ข้าเกี่ยวเขา
หอย
นะครับเอาที่ใส่ หึ
น้อง
เอามาแต่ใส่
ไม่มาน้อง
พูดหญ้าจะลงมา ลงมาเอาควายขึ้นเลย
ไป
หญ้าเจ้า
ครับพี่ชู
เด้นะเราสิจูงขึ้นเลยนะ กี่ข้าวเช้ายังสักคำเท่านี้
กับขัวกุ้งพี่น้อง
อืม
ไข่ต้มกุ้ง
หลายคนหลายคนเพื่อก็ให้กำลังใจสาวคำมาพี่น้องเนาะ
แม่
เป็นกำลังใจให้เด้อสาวคำเด้อว่าสั่น
ขอบคุณละลายจ้า
ใจหลายๆเด้
ขอบคุณหลายเด้อจ้า
อเอฟซีทุกคนเนาะ
โดย
ว่าบ่ต้องเป็นห่วงนางดอกเด้อ
ไม่ต้องเป็นห่วงเด้อว่าสั่น
นางทำใจอยู่
อืม
ทำใจได้อยู่
ทำใจได้แล้วว่าสั่น น้องเอ้ย บ่ได้ฮัก เพิ่นถึงขั้นว่าสิล้มสิตายดอก แค่มีความรู้สึกดีๆให้เพิ่น หันนะพี่น้องเอ้ย
จะมาตัดรถ
เพิ่นพามาตัดบทบัดนี้เนี่ย ตัดก็ตัดกันตัดขาดอะไรร้อนเนี่ย แบบบ่มีใยเลย
โอ้แขนขนาด
อืมมันแหละจักในใดเนาะสักคำ เฮาก็เลยแบบว่า ทั้งๆที่เฮารู้สึกดีต่อลาวเนาะลาวพามาตัดเบิดเอาเลย มันแหละต่ำเลยเนาะบัดนี้
ฟังพี่น้องใจฟังคนเฮาวาสนาบ่สมกัน น้ำน้ำสูงเพียงใดดอกบัวกับเพียงนั้นได้พี่น้อง
อืม ได้พี่น้องเอ้ย ทางกันเด้อพี่น้องเอ้ย
น้ำ น้ำบกเพียงใดดอกบัวกับเพียงนั้นได้
อืม
อืม
นั่นบ่จะคำ
ได้แจง ได้แจง ให้แจง
ตัวน้อยน้อย
ยังทาอยู่เด้อ
ยังท่าอยู่เด้อ บ่ว่าสิเป็นชาติใด
เออเพราะว่าที่เป็นมือได้
อืม
ลองลบลิขสิทธิ์ที่ไหม
ยังก็
ลองลบลิขสิทธิ์
เออ
มันสิบ่ติดเล็กสิทธิ์
บ่ลองจำนี่บ่ติดดอกถ้าลองจบเพลงน่ะบ่เหลือ ลองจบเพลงน่ะบ่เหลือ เอฟ ซี ก็ ย่องพอมินี่โอ้ยเสียงดีแท้ว่าซั่นโอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อครับ แห้งกับพื้นดังพึ่งคือเอวเขาอีกนั่นตัวโน
เยอะใจ นางเอกได้หรอก
แมน
นางเอกได้หรอก
ลองแนวไหน
จังแล้ว
ลองเพลงฟ้าแดงหรอ
อืม
อืม
วาสนานางไอ
ถูก
คงบ่ได้กับอายทั้งที เพราะใจ
<laughs>
นางไอดวงนี้
โอ้
ทั้งหมดที่มียกให้อายผาแดง
นานแล้วพี่น้องเอ้ย เอาพอก่อนพอก่อนจะได้สิติเลยกระสิท
พอแล้วมันก็ได้แต่ซ้ำนี่
ได้ซ้ำนี่ โอ้ยพี่น้องเอ้ย อยากได้
ได้ท่อนที่สำคัญเลย
อ่า อยากได้ร้ายกว่านี้ก็บ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ย
ได้ซ้ำนี่แหละ
นางเอกเขาก็ร้องได้ซ้ำนี่ว่าซั่น
สองสามคำพอดีเนาะ
อ่า
คักคักคัก
สองสามคำกับแบบม่วนๆเลยได้เรานะเราท่อนงามๆมันม่วนเลย เอาท่อนเพลงม่วนๆเลยร้องนะวะ โอ
ท่อน้สำคัญเลย
เห็นหน่อย สำคัญแล้วนะ จุดกลางเลยแหละ
บ่ติดลิขสิทธิ์วะ
บ่ปฏิดอก
ไปอยู่ห่มนะเนาะ
เกี่ยวเข่าพี่น้องเอ้ย จักจักมือเลยสิแล้วนะ นางเอกเฮากับจักสิได้มาซอยเฮามือได้แหละเจ้าต้องกับเกี่ยวเข่าเจ้าของว่าซั่น แต่เฮามือนี้นะเอาเต็มที่พี่น้องเอ้ย ว่าเสียให้แล้วได้เนี่ยสามให้กับพายหนึ่งนะ ลุยลุยลุย ถ้าคู่กันแล้วมันบกแคล้วกันดอก เอฟ ซี ว่า สิไปฮอด เมืองไก่เมืองไทยเมืองนอกกับบ่แล้วกับ มาประจบพบพ่อกันคือเก่า
โง่โค้งเต้ามาหากันที่เรา
แม่น คันแบบว่าโชคชะตาเพิ่นเขียนไว้แล้วหั่นเด้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้แต่ตำราเพิ่นดอก อีหลี บ่ออกแต่ตำราเพิ่นดอก เพิ่นแต้มเพิ่นวาดไว้แหละ
เดี๋ยวเขาจะคนบัว
เพิ่นเขียนไว้แหละ
เดี๋ยวเขาจะคนบัว
สี่
มีคนเลยค่ะหน้าท้องไห้
อืม
งานสองให้เจ็ด <laughs> ตัวโน่ <laughs> บ่เจ็บบ่เจ็บลูกบ่เจ็บ
ลมพัด
ลมพัดใหม่มาถึง เขาผมมาไหมไหม นั่นแหละนะมาอันนี้
มาซนแถวอยู่
โอ้ย ไปไปมาเขาห่มหามไป
ไปไว้เขาอยากงมหอยน่ะ
เร็วๆสันจะพาไปงมหอยได้เนี่ย
อืม
งมหอยเชอรี่ใหญ่อยู่น้องลุงพอ ไปป่ะ
พาไปไปเข้าร่ม
ไปเขาห่มไปเขาห่มเขาจะไปน้ำนะสันบ่ให้ไปได้เนี่ย แต่กา เอฟ ซี ก็ว่าเป็นได้ว่าซั่นมัน เพิ่นถามเนาะคิดว่าบ่าวไทยบ้านน่ะยัง
อืม
ยังแบบว่า ละเมอเพ้อพันหาเมียเก่าอยู่บ่จักว่าซั่นนะเมื่อวานก็ตอบชัดแล้วพี่น้องเนาะจากปากบ่าวไทยบ้าน เพิ่นก็ว่า คิดฮอดอยู่ว่าซั่น ไปเอาไผ ตะกี้พูดแล้วว่ะ <laughs> เดี๋ยวนี้ยาวเช้าแล้วจัด
จะเลิกกันไหม
เออจะเลิกกันไหมเอาฉันซะ
ห่างกันไหมคิดฮอดอยู่
อืม
มันเดี๋ยวนี้เราก็หย่าแล้ว
เราก็ยาแล้วพี่น้องเอ้ย
แต่เขายังบ่สนใจ
เลิกลากันแล้วเนาะจบแล้วก็จบพี่น้องเอ้ย ป่านชีวิตเขาก็ต้องมุฟออนไปหาผู้ใหม่ต่อ แน่นอนเด้อสาวคำ
มูฟออน
อืมมุฟออน จากเขาไปหาผู้ใหม่ อันนะ รักคนที่เขารักเราดีกว่า สิประมาณนั้น
เลิกมูฟออนได้แล้วบ่าวไทยบ้าน
อืม ง่ายง่าย มูฟออนนะคือ บ่ให้คิดเรื่องเก่าหั่นนะ คิดเรื่องใหม่ไปซะเลยเรื่องเก่าบ่ต้องเก็บมาใส่
ฮะ
ใจว่าซั่นซะ
เราก็สิฮู้
เจ้านะ
อะไรคือมูฟออน
อืม
มูฟออน
ก็คือบ่ต้องสนใจ
ข่อยสิมูฟออนกับเจ้าว่ะจ้ะ
อืม มันบางคำเขาก็บ่เข้าใจเด้พี่น้องเอ้ยพี่น้องฟังไทยเพิ่นเว้านะบางคำเขาก็ยังเว้ายังบ่เข้าใจความหมายหั่นนะ เพราะคำศัพท์แต่ละท้องถิ่นบ่คือกัน แต่คำศัพท์บ้านเฮานี่นะก็ยังบางบ้านยังเว้าบ่คือกัน ยังบ่เข้าใจเด้พี่น้องเอ้ย
บ่คือกันแต่ละหมู่บ้าน
อืมแต่ละหมู่บ้านแต่ละท้องถิ่นภาษาท้องถิ่น แต่ว่าอันนี้เพิ่นกับภาษากลางเลยนะของฝั่งไทยนะแต่ก็เป็นคำ คำเว้าใหม่นะ มาใหม่อยู่ค่อยว่าแต่กี้บ่เคยได้ยินว่ามุกออนมุกมันนะ สิประมาณนี้พี่น้องเนาะ ทางลาวเฮาคือกัน บางคนไปไสเนาะบ้านเฮาเว้ากัน ไปเป้อ ไปเซอค่อยว่าหั่นเด้ อันเดียวกันความหมายเนี่ยเจ้าสิไปไสคันเว้าให้เต็มคำมานะ ภาษาบ้านนุ่งแลนไปเซอ ไปซิเลอ ไปเอ็ดเป้อ <laughs> สิประมาณนี้พี่น้อง
แต่สละเออ
เออ ผู้ไทยสิมีแต่สระเออนะครับเพิ่นถามนะพี่น้องเอ็ดเปอร์แล้วก็เจ้าก็ว่าแล้วนะ ประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ
ส่วน
ยาวๆมื้อนี้ มีนางเอกมาซอย
มีนางเอกมาซอย ถึงสิบ่มีพระเอกก็ม่วนคือเก่านะเฮ้ย
มันคือเก้า จะคำมา
ละครนอนแอร์เมื่อนี้พระเอกบ่ได้ออกอากาศ
แมนพี่น้องเอ้ยเมื่อวานนี่มีแต่พระเอกล้วนๆเลย เมื่อนี้ก็มีคันมีหลายสากหลายตอนก็ สิมีแต่นางเอกกับลูกได้อพี่น้องเอ้ยเมื่อนี้ เป็นสาวลูกติด
ชีวิตก็ซ้ำนี่ละ
<laughs>
ลองลบลิขสิทธิ์
เราลงเรือกระซิบเด้อพี่น้องเอ้ย หากคนพร้อมหลายกว่าเนาะ คนพร้อมเพิ่นสองคนนี่นะคนเชียร์ว่าซั่นซะ
เก้า
อยากว่า
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์คนเสียนะ
เนาะ อยากว่าเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เลยพี่น้องเอ้ย มีแค่เปอร์เซ็นต์หนึ่งเพิ่นก็
บ่อยากพร้อมอะไร
เออบ่อยากพร้อมปานใด เพราะว่า
อืม
บ่าวไทยบ้านเราก็ เคยมีแบบ เมียลูกติดนะ ก็เลยบ่อยากให้เอาคือเก่าเพิ่นว่า
อืม
เปอร์เซ็นต์เดียวนึงดอกแบบนั้นนะ ส่วนหลายกับเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ก็คือ
พอ
พร้อมเนาะแต่ก็สิเก็บเงินกันฝากมาให้อัน ถ้าแบบว่าได้ลงตกลงปรงใจกัน ได้กันนะอีหลีนะพี่น้องเอ้ยเนาะได้กันเป็นแฟนคู่สามีภรรยากันอีหลีนะ สิหาเงิน เก็บเงินกัน มาซอยผูกแขนแล้วว่าซั่น
คำเขาอ่อยนะ
ปี๊บจูมเนาะอันนี้ใส่สองอันก็พอแล้วจะไปใส่ลายมันวัดยาก เป็นวัด อืม โอ้ดมอย่าดมนะพี่น้องเอ้ยเป็นลมแล้วบ่เดี๋ยวนี้ <laughs> เมื่อน่ะถือคาลม บ้าไทยบ้านอยากเป็นลม ไม่บัดตอนแรกถือเล้าแก้คืนไม่บ้าไทยบ้านยังไงลังแล้วเพิ่น อยากเป็นลมขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย ผมเอาเนาะเอา
ว่าให้เนาะแท้ต้องเป็นหวัด
เป็นวัดเนาะ อากาศเมื่อคืนนี่มันหนาวเลยพี่น้องเอ้ย แต่หัวแรงน่ะก็ฮ้อนฮ้อนบัดเด็กมาเพราะว่าเย็นจ้วยโลด
น้ำหมอกลง
อืมหมอกลงแล้วก็ลมพร้อม หนาว แดดเปรี้ยงๆเด้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้บ่มีเมฆเด้ เมื่อวานนี่คือยังไคแน่อยู่ มื้อนี้บ่มีเมฆมาบัง
โน่เลย
จักทั้งแม่เธอพู้นแล้ว
โน่เลยครับ
ชอมหน่อยเด้อยันหลับ
ลงไปงมหอย
ลอยไปงมหอย งมหอยคันก้นบ่คู่ใครได้นะ
ไปงมหอยน้อย
ก้นผู้อ่องลองหัวซักลงพื้น บ่ไหวเลยเนาะ มามามาจะไป โอ้ยพี่น้องเอ้ย
พยานนะ
อืม
น้องใกล้ๆยังบ่ลง
เออ
บ่มีแต่พวกเราอยู่ใกล้บ่กล้าลงมันอยู่ในใกล้ๆลงมาใกล้ๆ
เออนะน้องนะก็มันก็บ่ได้ลงอยู่เทื่อบ่ ใครอยู่ ไว้สนิทก่อนพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้พอได้ หัวนุ่งหัวมวนพี่น้องเอ้ยถ่ายคลิปให้เบิ่งได้ชมเกี่ยวเข่าจดจัดคือเก่าขอบคุณคุณหลายๆเด้อพี่น้องบอกไปสุขสุขคน ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้สวัสดี